วิดีโอนี้สนับสนุนโดย LAWABUX ร้านบริการขาย Robux ราคาสุดคุ้ม กดผลปีศาจถาวรของ Blox Fruits รับกด game pass และ fragment ในราคาถูก บริการกด gem ให้กับ All Star ทั้งโลก 1 และโลก 2 และมีบริการอื่นๆอีกมากมายสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับผม โอเคครับผม สวัสดีครับผมท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ในเกม Roblox นะครับใน map ของ All Star Tower Defense นะครับในวิดีโอนี้ผมจะมารีวิวตัวละครที่อยู่ใน 100 ชั้นนะครับผมใน All Star ตอนนี้มี 100 ชั้นแล้วใช่ไหมก็ใครที่ไต่นะครับผมถึง 100 ชั้นก็จะได้ตัวละครฟรี 1 ตัวนะครับซึ่งเป็นตัวละคร 6 ดาวจากเรื่อง One Piece นั่นเองนะครับนี่ครับผมรู้สึกจะเป็นชื่อว่า X-Drake นะครับนะฮะแล้วก็เป็นน่าจะเป็นไดโนเสาร์ด้วยนะครับเป็นธาตุพืชนะครับทุกคนแล้วก็ ID นี้นะครับผมขอยืมน้องคนนี้มานะครับเขาก็ให้ ID มายืมนะครับขอบคุณมากๆนะฮะโอเคตัวละครนี้วางนะครับใช้500 damage อยู่ที่ 13,000 เวล175เลยนะครับ8วิตีที1ระยะ40นะครับ category ประมาณ5นะครับ boost damage 15% ครับทุกคน นี่ฮะหน้าตาแบบประมาณนี้นะเป็นยืนพื้นนะครับ แล้วก็รู้สึกเหมือนตอนแรกมันจะเป็นดาบแต่มันไม่ใช่มันเป็นขวานแบบเป็นค้อนเขาเรียก ไม่รู้อธิบายไงดีวะมันเป็นเหมือนลูกตุ้มแล้วก็นั่นแหละมันเป็นขวานที่มี4แฉกแล้วกันนะครับไปดูครับว่า175นะครับตัวละครจาก100ชั้นเนี่ยมันจะเก่งขนาดไหนนะฮะผมคิดว่ามันเป็นตัวละครสะสมแหละ100ชั้นนะครับใครที่ยังไม่ได้ลองเล่นนะครับไปลองเล่นดูนะซึ่งแต่ละชั้นก็จะมี reward ด้วยนะครับอย่างเช่น Stardust อะไรประมาณนี้ก็ลองไปเล่นดูเอานะฮะอันนี้ผมยังไม่ได้เล่นเลยนะครับผมแค่ช่วงนี้คือผมเล่นแค่ไอ้นี่เลยนะไออะไรวะไอ Infinite ที่ต้องปั่นในโลก3ครับเพื่อที่เอาไอลุงตกปลานะครับตัวละครวางนะครับใช้เงินแค่500โจมตีเป็น full เลยหรือเปล่าโอเคครับ full AOE ครับ โอ้โหแอนิเมชัน ค่อนข้างโอเค เป็นลมเหรออันนี้มันเป็นผลไดโนเสาร์ใช่ไหมทุกคนอันนี้ผมไม่รู้ว่าอ๋อมันใช้ดาบคู่นี่ว่า เฮ้ยผมไม่เห็นได้ไงอ๋อมันติดอยู่ตรงนี้โอเคมันใช้ดาบคู่ครับ ขั้นแรกก็ 1,350 ครับผม damage เป็น 22,000 2,500 damage 35,000ครับ แล้วก็ต่อมาคือ 3,500 damage เป็น 49,000 แล้วขั้นต่อมาคือ 5,000 damage เป็น 66,000 ครับยังไม่เปลี่ยนแอนิเมชันเลยนะครับตอนนี้คือผมอัพไป4ขั้นนะมันอัพน่าจะได้ประมาณ10กว่าขั้นเลยนะครับ ซึ่งน่าจะแรงมากๆต่อมาครับ 7,000 damage เป็น 91,000 แล้วก็นี่ครับเปลี่ยนแอนิเมชันครับ X slash นะครับระยะเพิ่มเป็น80ครับ damage 140,000ครับใช้เงิน 10,000 ตัวละครนี้อัพมาถึงขั้นนี้แล้วนะก็คือใช้เงินไปประมาณ 30,000ครับต่อ1ตัว damage ประมาณ 140,000 ตีแบบ full AOE เลยอุ้ยเดี๋ยว ผมไม่ได้ใส่ orb นะแต่ทำไมมัน full โหดจังวะ ทุกคนมัน full โหดมากเฮ้ยตัวละครนี้แม่งดีวะเนี่ยทำไปเล่นไป แล้วก็นี่ครับผมแอนิเมชันก็จะเป็นการกระโดดแล้วก็ใช้ดาบ กับไอ้ขวานของมันนะ เนี่ยใช่ปะ X slash นะครับมาครับขั้นต่อไปครับใช้เงิน 20,000 damage เป็น 260,000 แล้วก็ 25,000 damage เป็น 401,000 แล้วก็ขั้นที่ 9 ครับเป็น 150,000 damage 657,000 ครับระยะเป็น 85 ครับ transform และน่าจะแปลงร่างนั่นไงไดโนเสาร์ของเรานั่นเองว้าว ตีปะ8วิตีที่1นี่ไงเอ้ยโอ้โหเอาไดโนเสาร์สไลด์แล้วครับและขั้นต่อมาครับใช้เงิน 270,000 ครับ damage เป็น1 ล้านระยะก็เป็น 90 ครับโอ้โห ตอนนี้ไม่ตีแอร์นะครับไม่ตีแอร์นะคือตัวละครนี้ผมคิดว่าไม่น่าตีแอร์นะครับแล้วก็ต่อมาครับ 355,000 ครับ damage เป็น 1,450,000 ระยะเพิ่ม5นะครับเป็น 95 ครับก็ยังคงไม่ตีแอร์อยู่ดีแล้วก็ 2 ขั้นสุดท้ายปะ ตัวละครนี้น่าจะวางได้8ตัวนั่นแหละครับ 400,000 damage เป็น 1,900,000 ครับระยะ100ไม่ตีแอร์เหมือนเดิมแล้วก็ขั้นสุดท้ายครับใช้เงิน 500,000 ครับ damage เป็น 2,440,000 ครับระยะเพิ่มมาอีก10ไม่ตีแอร์เหมือนเดิมนะแต่เปลี่ยนแอนิเมชันใหม่ครับไป แอนิเมชัน ตีไดโนเสาร์เร็ว เฮ้ยทำไมมัน อ๋อ โอเคเอ้ยแต่ว่าแอนิเมชันก็ดี นะครับนี่คือตัวละครจาก100ชั้นนะครับทุกคนถ้าอัพตันนะครับ damage อยู่ที่ประมาณ 2,440,000 นะครับ8วิตีที1นะฮะใช้เงินประมาณ1.6 ล้านนะครับต่อ1ตัว ส่วนตัวผมมองว่าประมาณนี้ดีอยู่เนี่ยประมาณขั้นที่เท่าไหร่วะ ผมว่า X slash เนี่ยช่วงเนี้ยประมาณขั้นที่9ครับเนี่ยใช้เงินประมาณ 70,000 ครับผมว่าตัวละครนี้มันเก่งมากเพราะว่ามันตีแบบโอ้โห full AV ครับโอเคครับ250ครับ โป๊ะ damage นะครับอยู่ที่นี่ครับ 8,550,000 ครับแล้วก็อันนี้อยู่ที่ 1,430,000 ครับโอ้โห ถือว่า ค่อนข้างโอเคเลยนะตัวละครนี้นะครับตีไกลนะครับแล้วก็ตรงนี้มีประโยชน์มากตรง Full AV ตรงช่วงนี้นะครับเป็นธาตุพืชด้วยนะครับก็เอาไปลงประมาณว่าลง raid ได้น่าจะชิวๆนะตัวละครนี้มันจะมี raid ที่ใช้ธาตุอะไรนะธาตุน้ำปะอันนี้ก็น่าจะดีอยู่นะก็ลองดูแล้วกันครับสำหรับตัวละครนี้ใน100ชั้นใครที่ยังไม่มีก็ลองไปไต่ดูนะครับให้ครบ100ชั้นก็จะได้ตัวละครนี้มาแบบฟรีๆเลยนะครับนี่ตัวละครนี้ครับ X-Drake จากเรื่อง One Piece นั่นเองโอเคในวิดีโอนี้ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะผมในวิดีโอถัดไปจะเป็นตัวอะไรก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับ